สวัสดีเวลาบ่ายสองโมงนะคะ วันนี้วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคน Rin ก็ตามสามีเข้ามาอยู่ในป่าค่ะ พอ พอดี สามีมาเปลี่ยนซิมกล้อง เอ่อ วงจรปิดในป่านะ ก็เลยตามแกเข้ามาด้วย ก็เลยมาเก็บเห็ดด้วยค่ะ นี่มาเจอแล้วเห็ดมันปูสวยๆเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วนะเต็มตะกร้าเลย แต่ยังไม่หนำใจ มาเก็บอีก ตอนบ่ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกเราก็ไม่ได้เข้าป่าแล้วเนาะเห็ดดินก็มีค่ะ นี่ เห็ดดินกำลังมาดอกเล็กๆค่ะทุกคนดูสิพอดีแกบอกว่าให้เลาะเห็ดตรงนี้รอนะเก็บได้บ้างแล้วเนาะโอ้เห็ดโคนก็เยอะเห็ดน้ำหมากดอกเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ โอ้โห ขาแข็งด้วย โอ้โห ทุกคนดูสิ เอาไหม โหเห็ดเล็กๆน้อยๆกำลังขึ้นมาเต็มเลยค่ะ นี่ อันนี้มันดอกใหญ่มะลินไม่เอานะคะ เพราะว่าปล่อยไว้นี่แหละเนาะ เดี๋ยวปีหน้ามันก็เกิดอีกอยู่ดีแหละ เพราะว่าจะเอาแต่ดอกเล็กๆค่ะนี่ เล็กๆแบบนี้ โห อันนี้เห็ดอะไร โอ้ เห็ดโคน แต่ว่ามันแก่แล้ว เจอเห็ดมันปูตรงนี้อีกค่ะ นี่ ตรงนี้อีก นี่ นี่ นี่อีกค่ะ นี่ ดอกเล็กๆ เฮลิคอปเตอร์มาใกล้มาก นี่ สามดอกค่ะ เดินวนไปวนมา อันนี้อะไรโห เห็ดโคนบานเต็มเลย ช่วงนี้เป็นฤดูของเห็ดโคนเนาะ เต็มเลย บาน โห ดอกนี้โอเค มีเราคนเดียวอยู่ในป่านะคะ ตอนนี้ เดินเลาะไปเรื่อยๆ กว่าจะสามีกลับมา ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดินเลาะนี่ของเราอยู่เรื่อย เดินเลาะของเราอยู่คนเดียว ในนี้ ที่นี่ไม่ค่อยมีเห็ดมันปูค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ด เห็ดดินเนี่ย แต่มันเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ เห็ดพวกนี้ เริ่มแก่แล้ว อย่างดอกนี้ก็แก่แล้วนะ นี่ ไป เลาะอีก เห็ดมันปูไม่ค่อยมีนะที่นี่ แต่ว่าแต่ว่าเมื่อเก็บเมื่อเช้านี้ก็สะใจแล้วล่ะค่ะ ได้ตั้งเต็มตะกร้านะ น่าจะได้สองกระด้งกว่าๆอยู่นะ พอเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านค่อยเทออกดู อันนี้คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย เนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไปดีกว่า เห็ดมันปูดอกเล็กๆค่ะนี่ โอ้ ที่นี่มันเพิ่งขึ้นมา นี่ นี่ค่ะ หืม ดอกนี้ ใหญ่มาก อ๋อ ไม่ใช่เห็ดกินได้เห็ดเมา ทางนี้ไม่ค่อยมีเห็ดเลยอะ เห็ดมันปูก็ไม่มี เจอแล้วค่ะ เห็ดมันปูอยู่ตรงนี้เอง นี่ นี่ เห็นไหม นี่ โหย ฉ่ำๆเลย นี่ เก็บยากนะ <laughs> อยู่ใต้มอส เก็บยาก แล้วก็มอสขึ้นมาเต็มเลย ดูสิ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ถุงทีเดียวเนาะ โอ้ สามีอย่าเพิ่งมานะ กำลังมัน กำลังเก็บเห็ดมันอยู่ นี่ โอ้ย กำลังบอกว่าสามีอย่าเพิ่งมานะ ยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะ แกโทรมาแล้ว อยู่ไหน เก็บเห็ดก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคน อุ้ย สวยไหม สีสวยมากเลยเนาะ นี่ โอ้ ตรงนี้ ว้าว ดอกนี้นะ ขาอวบๆ นี่ สองดอกค่ะ นี่ รีบเก็บเพราะว่าแกมาแล้ว ฝนจะตกด้วยแหละ เขาบอกว่าตอนเย็นฝนจะตกเราต้องรีบเก็บรีบกลับ อุ้ย ตรงนี้ด้วย ทุกคน นี่ นี่ เต็มถุงนี้ก็เยอะแล้วนะ อุ้ย แต่ว่าเดี๋ยวตัดขาก่อนแป๊บนึง ตรงนี้อีกแล้ว เห็ดมันปูนี่นะ ถ้าเราเจอข้างล่างนะ แล้วให้เราไล่ตามขึ้นมาข้างบน เพราะว่าเขาจะเกิดเป็นทางเลย เวลาโดนน้ำ โดนน้ำเซาะเขาจะไหลไปตามทางน้ำ ไหลลงมาข้างล่าง ถ้าเรา นี่เราต้องให้ตามขึ้นไปข้างบนเลยค่ะเนี่ย รับรองเจอแน่นอนเนี่ย มาแล้วนายพราน เมียนายพรานกำลังเก็บเห็ดอยู่ นี่ค่ะ โอ้ได้เยอะแล้วค่ะทุกคน ดูสิ นี่ เดินอีกสัก dieci minuti เนาะ ไป อุ้ย Sopra เห็ดข้างบนเยอะเลย ว่าจะกลับก็เจออีกแล้วค่ะนี่ <laughs> ขอเก็บอีกสักหน่อยเถอะนี่ โอ้ย ฝนก็กำลังจะมาแล้ว นี่ อุ้ย เสียดาย ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเก็บมาเยอะแล้ววันนี้ ไปกลับบ้านกันค่ะ กำลังจะกลับบ้านก็มาเจออีกแล้วค่ะ สามีก็ไปแล้วอ่ะ ไม่รอเลย ไม่เข้าใจคนชอบเก็บเห็ดเลยอ่ะ ดูสิเฮ้ยกำลังดอกงามๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ย รอไปก่อนนะ เก็บก่อน นี่ ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน ดูสิ <laughs> เจอเห็ดเยอะไม่อยากออกจากป่า นี่ โอ้ดูนะ แต่ว่ามันจะเก็บยากนิดนึงเพราะว่ามันมอส แล้วมันจะทำถ้าเราดึงเร็วๆ มันจะทำให้เห็ดขาด อุ้ยขาเห็ดดิฉันอวบมากเลยอะดู นี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปตัดที่บ้านนะ เพราะว่าแกรอละโอ้โห ตรงนี้ด้วยอ่ะ มันเยอะมาก แต่มันอยู่ใต้มอส ดอกเล็กก็เอานะ เพราะว่าขามันอวบอยู่ นี่ นี่ หืม เห็ดผึ้งหวานยังไม่ขึ้นค่ะ มีแต่เห็ดมันปูนะตอนนี้ แล้วก็เห็ดดิน มัน มันแอบอยู่ในนี้ไง เนี่ย มอสมันคุมไว้หมดเลย ตรงไหนอีก หมดแล้ว ไป กลับบ้านค่ะทุกคน ป่าเห็ด โอ้ย กำลังมันเสียดายมากเลย